มีภาพเป็นคอนเซปต์นะครับ เป็นข่าวลือออกมาว่า Apple Watch รุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมีรุ่นพิเศษออกมาครับ ชื่อว่า Apple Watch Pro โอ้โหหน้าจอใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นนิดเดียว แล้วก็วัสดุแข็งแรงขึ้น แพงขึ้นแน่ๆ ข่าวนี้นะครับเป็นผลงานการออกแบบของคุณ Serge Roux นะครับนี่นะครับ ผมออกเสียงชื่อเขาถูกไหม R O U X นะครับ ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศส น่าจะออกเสียงว่ารูนะฮะ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่ารูอะไรนะ อย่ามาถามผม เขาเป็นวิศวกรเครื่องกล เป็นนักออกแบบอุตสาหกรรม เป็นที่ปรึกษานวัตกรรมนะครับ เขาได้ร่างแบบจำลองแล้วก็นำเสนอคอนเซปต์ของ Apple Watch Pro ขึ้นนะครับ บอกว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวเรือนโลหะ ดีไซน์หรูหราด้วยหน้าจอกว้างสุดขอบนี่ คือ มันคือดีไซน์ที่ลือจากเดิมนั่นแหละ จากเดิมที่ Apple Watch เจ็ด ปีที่แล้วแต่ทำไม่ทัน แล้วก็จะมาเป็นขอบแบนๆในปีนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอก็จะเรียบๆเลย กระจกหน้าจอก็จะเรียบนะครับ ไม่ไม่โค้งอีกต่อไปแล้ว โดยที่คุณ Serge Roux เนี่ยบอกว่าจะมีสายนาฬิกามาให้เลือกสองแบบเลยครับ แบบไนลอนกับแบบสายหนัง ดูจากรูปแล้วสวยงามมากๆนะครับ แต่งานนี้นะครับโดนคัดค้านนิดหนึ่ง หลังจากมีภาพออกมานะครับ ดีไซน์คอนเซปต์ออกมาอย่างสวยหรู เจอกับเจ้ากรมข่าวลืออย่างมาร์คกูแมนนี่ มาร์คบอกว่าถ้าผมไม่แม่นจริง ผมไม่มีชื่อว่ากูแมนหรอกครับ <laughs> แหม แต่เวลาคุณทายผิดเนี่ย ก็มีหลายคนนะ เปลี่ยนชื่อคุณเหมือนกันนะ เปลี่ยนชื่อเป็นมึงไม่แม่น <laughs> คุณมาร์คกูแมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับ เขาบอกว่าไม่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  Apple Watch Pro เนี่ยนะฮะ จะไม่มีส่วนที่เป็นขอบเรียบแบนหรือกลับไปใช้หน้าปัดแบบวงกลมอย่างแน่นอน อ้าว เอ้ย เดี๋ยวคุณ Serge Roux ไม่ได้พูดถึงหน้าปัดวงกลมเลยนะครับ เขาบอกว่า มาร์คกูแมนเนี่ยบอกว่าโครงการโปรเจกต์ Apple Watch Pro เนี่ยมีนะฮะ เหมือนเคยเหมือนเขาได้ข้อมูลมา แต่มันจะเป็น Apple Watch Pro ที่ได้รับการออกแบบใหม่ โดยที่รูปทรงมันจะคล้ายๆกับ Apple Watch เดิม คือเปลี่ยนทรงเป็นแบบตัว Apple Watch แปด แบบนี้แหละนะฮะ แต่ จะมาพร้อมกับจอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมจำได้ตอนที่ Apple Watch หก แล้วอัปเกรดเป็น Apple Watch เจ็ด ออกรุ่นใหม่ ตอนนั้น Apple Watch บอกว่าจอใหญ่ขึ้น โดยที่ขนาดตัวเครื่องเท่าเดิม ตัวเครื่องเท่าเดิม แต่ว่าอย่าลืมว่า Apple Watch เนี่ยมันมีขอบสีดำๆตรงขอบเครื่องอยู่ ไอ้ตรงโค้งๆอ่ะ Apple ใช้วิธีลดขอบสีดำตรงนั้นลงนะ แค่มิลลิเมตรกว่าๆแค่นั้นเอง ตอนนั้นนะ Apple บอกว่าหน้าจอใหญ่ขึ้นประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วถ้าไอ้จอตัวนี้นะบอกว่ามันหน้าจอใหญ่ขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ คุณเชื่อผมเถอะ นาฬิกา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตีเส้นทะแยงมุมอ่ะ ไม่ถึงหนึ่งมิล <laughs> ถ้าจอมันใหญ่ขึ้นหนึ่งมิลนะไม่มีประโยชน์เลยมัน Pro ตรงไหนเนี่ยหนึ่งมิลโอ้ยงงแต่สิ่งสำคัญที่ Mark Gurman บอกก็คือ วัสดุรอบตัวเรือนต่างหากล่ะที่จะเปลี่ยนไปก็คือพูดง่ายๆสรุปคือ Apple Watch Pro อาจจะมีจริงและอาจจะเปิดตัวปลายปีนี้ รูปทรงเท่ากันขนาดเท่ากันแต่อาจจะมีขอบที่บางลงเล็กน้อยทำให้พื้นที่จอมันกว้างขึ้นแต่ body เท่ากันแน่นอนแล้วไปเปลี่ยนวัสดุเอานะครับงานนี้ Mark Gurman บอกว่าอาจจะใช้โลหะชนิดใหม่ซึ่งมีการคาดเดาว่ามันจะเป็นไทเทเนียมครับถ้าตัว body ของ Apple Watch เป็นไทเทเนียมมันก็จะให้ความแข็งแรงมากขึ้นเป็นพิเศษทนทานเป็นพิเศษเผลอๆกระจกอาจจะมีส่วนผสมของ sapphire เข้าไปด้วยแล้วคุณลองคิดดู Apple Watch Pro Body Titanium กระจก sapphire ราคามันจะเป็นยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยอันนี้อาจจะสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านเซอร์โจนาธานไอฟส์นะครับที่เคยบอกไว้ว่า Apple ไม่ควรทำ Apple Watch ขายราคาถูกๆควรจะทำให้มันพรีเมียมมากๆแล้วขายแพงๆตลาดบนดีกว่า งานนี้นะครับถ้าออกมาจริงนะครับเราจะได้เห็น Apple Watch ราคาผมว่า น่าจะเหยียบแสนนะฮะเหมือนเคยทำมาแล้วรุ่นในอดีตที่เป็นทองทองแท้ๆตัวนั้น สองแสน กว่าบาทเป็นไงล่ะขายทั้งโลกแทบจะนับชิ้นได้เลยนะ <laughs> ว่าขายได้กี่อันมีคนซื้อน้อยมากนะครับอ่ะรอดูต่อไปครับว่าปลายปีนี้ Apple Watch Pro จะออกมาจริงไหมถ้าออกมาจริงนะไม่ต้องไปกังวลเรื่องจอใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้นนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ
ล้ำหน้าโชว์